นะครับ ส่วนการทดลองตอนที่ 2 จะเป็นการใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์เพื่อวัดเส้นผ่านศูนย์กลางภายใน นะครับ โดยมีขั้นตอนนะครับ 1 2 3 4 5 ตามลำดับนะครับ ซึ่งใน ข้อที่ 1 เราจะใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดเส้นผ่านศูนย์กลางภายในของท่อทรงกระบอกกลวงนะครับ แล้วบันทึกเป็นค่า D หรือ diameter นะครับ ทีนี้ สำหรับเวอร์เนียร์ที่ ใช้ในการทดลองนะครับ จะมี 2 แบบ นะครับ ซึ่งทั้ง 2 แบบนี้หลักการเหมือนกัน แต่ความละเอียดแตกต่างกันนะครับ สำหรับเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ที่มี สเกลรอง นะครับ และมีจำนวนขีด นะครับ จากเลข 0 ถึงเลข 0 นะครับ ตรงนี้ มีจำนวนช่องทั้งหมด 50 ช่อง นะครับ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ที่มีสเกลรอง 50 ช่องแบบนี้ เราจะ พบว่าความละเอียดของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ตัวนี้ ก็จะมีค่า นะครับ ความละเอียดของเครื่องมือก็คือ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ตัวนี้จะแบ่ง 1 ช่อง มิลลิเมตร ออกเป็น 50 ส่วน นะครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดก็จะเท่ากับ 0.02 มิลลิเมตร ในขณะที่ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ที่มี จำนวนสเกลรองทั้งหมด 20 ช่อง นะครับ ก็จะมี ความ ละเอียด ของเครื่องมือนะครับ เท่ากับ ใน 1 มิลลิเมตรก็จะแบ่งออกเป็น 20 ส่วนนะครับ เราก็จะได้ 0.05 มิลลิเมตรนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น นิสิตได้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ที่มีความละเอียดเท่าใดก็ต้องสังเกตจากเครื่องมือเอาเองนะครับ